ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี มาอ่า ขยายบอนที่ F มาเนาะสมมติ ว่าบอนเนี่ยเรา F มา อ่าในช่วง ที่เขาจะส่งเนาะเราก็จะได้กระถางมาประมาณกระถางสี่ ส่วนใหญ่กระถางสี่แล้ว อ่าในแนวทางผมเองนะ พอได้กระถางสี่มาเนี่ยปุ๊บเนี่ยอ่าผมแกะกล่องมาปุ๊บเนี่ย อ่ากระถางเนี่ยผมก็จะยังให้เขาอยู่ในกระถางแต่ว่า ผมจะฟั่มฟั่มตัวนี้นะฟั่มฟั่มออกมาหมดเลย อ่าฟั่มออกมาหมดเลยแล้วผมก็เอาอ่า ตัวขุยมะพร้าวเนี่ยใส่ เสริมเสริมอ่ารองใน ในตัวนี้หน่อยแล้วก็เปลี่ยนดินนิดหน่อยฮะในในช่วง เอ่อที่เรา เอฟมาเนาะเพราะว่า มันมันจะต่ำเพราะถ้าเอฟมาเนี่ยปุ๊บเนี่ย อ่าเขาจะต้องอ่า บุ๋มบุ๋มลงไปให้มันต่ำหน่อย คือไงคือพ่องดินที่ตูดอะหรือว่าเขาอาจจะแยกหน่อแยกมาแล้วก็ปั้นดินใส่เข้าไปใหม่เนี่ยมันทำให้ต่ำแล้วเวลาเราเอาไปใส่ตู้เลยเนี่ยมันจะต่ำน้ำมากมันจะทำให้เน่าได้อะไรได้นะตรงนี้ก็ พอหลังพอเราเอฟมาแล้วเราแกะกล่องแล้วเนี่ย เราก็จะมาเสริมให้เขาอยู่เสมอปากอย่างเงี้ยผมก็ให้เขาเสมอปากอย่างนี้นะ อ่าแล้วก็เวลาตั้งน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาสักอาทิตย์สองอาทิตย์หลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนเป็นกระถางหกเลย เพราะอันนี้แล้วแต่แนวทางนะถ้าเพื่อน เอฟ ซี มีตู้เล็กน้อยก็อาจจะอยู่ในกระถางสีเนี่ยได้อีก เป็นเป็นเดือนอ่ะคือคืออยู่ได้เดือนสามเดือนนะอยู่ได้กระทั่งโตนะที่ที่ผมลองทำดูนะแต่ว่าถ้าเรามีพื้นที่มากก็ ขยายเป็นกระถางหกไปเลยอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะมาเลี้ยงตั้งแม่นะถ้าเราเลี้ยงตั้งแม่เราควรขยายแต่ถ้าเราเลี้ยงขายเนี่ยเป็นเพราะไม่เลี้ยงขายเราก็เลี้ยงเลี้ยงแค่กระถางสี่พอฮะเพราะเวลาจะส่งอะไรเงี้ยมันจะง่ายอ่าแนวทางนะอันนี้แต่จริงๆผมยังไม่ได้จัดส่งเลย <laughs> เพราะว่ายังไม่มีแบ่งปันมากก็คือตอนนี้ก็เริ่มได้มีแบ่งปันบ้างนิดหน่อยก็ในพื้นที่จังหวัดตราดอย่างเดียว ตอนนี้ยังยังไม่ได้ส่งให้ทาง เอฟ ซี ทั่วไปเพราะว่าของของมันยังน้อย เอ่อบอนผมก็อยากคืออยากจะตั้งแม่ไว้ผสมสายพันธุ์เองใหม่ๆอันนี้ผมได้มาเนี่ยที่ F มาเนี่ยในนามอันนี้ก็คือวัง วังชมพูนี่ฮะวังวังชมพู มันกลับหัวเนาะเออ เนี่ยวังชมพูมันก็จะอยู่ประมาณนี้ยังไม่กัดสีเล็กๆเนี่ยมันจะ แลเหมือนไม่กัดสีแต่พอโตเนี่ยมันจะไปไปคนละเรื่องเลยอย่างอย่างตัว อันนี้ของผมเนี่ยไก่ทองประเสริฐเนี่ย เนี่ยไก่ทองประเสริฐได้มาในเขียวปีเลยนะยังไม่กัดอย่างนี้นะแต่พอเริ่มแก่เนี่ยเขาเริ่มกัดแล้ว แต่บางทีก็แดงไปเลยอย่างอย่างลูกเขาเนี่ยแดงทั้งใบเลยนะฮะ มันก็แล้วแต่นี่ฮะ แล้วแต่แนวทางอย่างเงี้ยอันนี้ฮะอันนี้เจ้าเชียงรุ้งเนี่ยที่ได้มาเนี่ยเจ้าเชียงรุ้งเนี่ยยังไม่ไม่มี อ่าลายกัดสีอะไรเลยเนี่ยฮะแล้วก็เอามา ใส่กระถางแล้วอนุบาลไว้ก็อยู่ประมาณเอ่อสองสามอาทิตย์ก็อยู่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาแยก อ่าอันนี้ไก่ไก่ศิลาสวรรค์ อันนี้ไก่ศิลาสวรรค์เพิ่งได้มาตระกูลไก่จะ ยังไม่ครบอะแต่ว่าเยอะอยู่ <laughs> นี่ฮะอันนี้ผมก็จะใช้ดินอ่ามันก็จะมีทั้งใบก้ามปูแล้วก็ เป็นดินในสวนที่เอ่อเผา เผาตอไม้เผาอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีดินซุยๆอยู่ ผมก็ไปเอามาอ่าตรงนี้ผสมกับใบก้ามปูแล้วก็ จะมีขุยมะพร้าวนิดหน่อยแค่นั้นเองนะแต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนกระถางเนี่ยจะเอาขุยมะพร้าวลองเนี่ยประมาณผมที่ผมลองนะอันนี้แล้วแต่แนวทางนะก็จะมีขีดอย่างเงี้ยนะ ผมก็ลองอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ย อ่าประมาณสี่ประมาณหนึ่งส่วนหนึ่งหนึ่งในสามส่วนประมาณนั้น อ่าหลังจากนี้เราก็เอาเอาดินผสมใบก้ามปูเนี่ยใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปสักกำสองกำก่อนอันนี้ผมก็ใช้แนวทางคือปุ๋ยอินทรีย์ ลองลองนิดหน่อยลองลอง ลองลองในคือคล้ายลองในกระถางอะแต่ว่าใส่รอบๆนะใส่รอบๆข้างอย่างเงี้ยฮะใส่รอบๆข้างอ่าอินทรีย์อัดเม็ดนะหรือจะมีขี้ไก่ขี้อะไรก็ได้ขี้ไก่เอ่อ มูลไส้เดือนอะไรพวกนี้ก็ได้มูลวัวขี้ไก่ไม่ไม่ดีมันมันต้องหมักกันขี้ไก่มันจะเค็มแล้วก็ใส่ตรงกลางนิดหน่อยอ่าอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ละเจ้าเชียงรุ้งนี่ก็วังชมพู อ่ะ เอาเจ้าเชียงรุ้งก่อนก็ได้ ปึ๊บนี่ฮะ เนี่ยอันนี้ เนี่ยรากก็จะงอกอยู่ประมาณนี้ผมเอามาอนุบาลไว้อยู่ประมาณสองอาทิตย์ก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนอีกอีกชุดหนึ่งเปลี่ยนกระถางอีกชุดหนึ่ง ดินเดิมเราก็จะเอาลงไว้ก่อน ปุ๊บเนี่ยรากก็จะเดินละ ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะ โอ้ย เดี๋ยวจะดูว่ามันได้สองต้นไหม โอ้โห ได้อยู่นะสองต้น แต่ผมไม่รู้มันจะใช่ มันคนละหน่ออ่ะเนี่ยได้มาอันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูเป็นบอนอะไรก็ไม่รู้ ใช่เจ้าเชียงรุ้งไม่รู้แต่อันนี้ใช่ อันนี้จะเกาะกับขุยจะเกาะกับเปลือกมะพร้าวเลยเนี่ยเจ้าเชียงรุ้งเนี่ย อ่าแล้วก็มาใส่อย่างนี้เลย เอาดินใส่สักหน่อย นี่ฮะอย่างนี้ประมาณนี้ผมก็ใส่วางอย่างนี้เลยฮะ วางไปเลยนะแล้วเราก็ใส่ดินกบไปเลย อ่าเดี๋ยวให้ดูนะฮะ เออลืม เอาชุดนี้ผสมหน่อยเหมือนเดิมพ่นอะมิโนจ๋าอ่าผสมหน่อย ก็ผสมเหมือนเดิมนะ บ็อกซี่แค่นี้ผมใช้แค่ ไม่ถึงซีซีดีนะตัวอะมิโนจ๋า ปุ๊บ เนี่ยน้ำมันจะดำๆปุ๊บ นี่ใช้อยู่ประมาณนี้ครับนะฮะ แล้วก็ใส่ไปเลย พ่นรากมาหน่อยกระตุ้นให้เขาเดินเดินเร็วเดินรากเร็วหน่อย แล้วก็โชกทีปุ๊บก็ปล่อยปุ๊บ ล้างสลิงมัน ฮึบ นะ ทำแบบง่ายๆนะของผมก็ เอ่อจริงๆปลูกพืชปลูกอะไรนะมันก็คล้ายๆกันหมดฮะ เราเราไม่ต้องมีตรรกะอะไรมากมายก็ทำแบบ คือบอนนะมันง่ายกว่าทุเรียนเยอะจริงๆแล้ว <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยตายไม่ค่อยเน่าอยู่กับน้ำสบายๆเลยไม่ต้องรดน้ำก็ยังได้เลยแต่ว่าเราต้องแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้อย่างน้อยก็คือแช่ไว้เป็นเดือนได้เลยแต่ว่าน้ำ ไม่รู้ผมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรนะอ่าเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วลืมเลยสเปรย์พ่นรากมันสักหน่อย กระตุ้นได้เร็ว เนี่ยพ่นพ่นอย่างนี้เลยสเปรย์พ่นไปที่ที่ที่ดินที่รากได้เลยนี่ฮะ ให้มันมีอาหารบวกกับปุ๋ยที่เราใส่ไปด้วยปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่ไปด้วยเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวดูนะมันจะเดินไวมากเลย อ่า เดี๋ยวเราก็ใส่ดินลงไปหน่อย ใส่ดินพอประมาณนะฮะ ผมจะเน้นให้มัน ส่วนใหญ่ที่ผมใส่เนี่ยผมจะเน้นให้ เอ่อดินของเขาเนี่ยเสมอกับปากกระถาง เนาะเสมอกับปากกระถางเผื่อเวลา เป็นเดือนเนี่ยเขาจะยุบลงไปหน่อยนึงเขาก็จะยุบลงไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่ต่ำมากเนาะอย่างที่ผมทำนะ นี่ก็จะใส่อยู่ประมาณนี้นี่อ่านี่เสร็จแล้ว นี่สเปรย์หน่อยนึงอ่า นี่ฮะแล้วก็ใส่ชื่อไว้เขียนชื่อไว้กันลืมอันนี้ฮะเจ้าเชียงรุ้งก็ อาจจะปักไม้ไว้ไว้หน่อยนึงก็ได้เอา ไม่ได้เขียน <laughs> เขียนไว้ไหนไม่รู้ไม้ตัวนี้ อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้เขียนเขียนไอ้ตัววังน้ำเขียวไว้เนี่ยเราก็ปักอย่างเงี้ย มันจะได้อ่านง่าย <coughs> มันมันจะได้ดูกระถางง่ายเวลาเราตั้งไว้ ในตู้อบเนี่ยมันก็จะเห็นไม่ต้องไปยกเลิกแต่อันนี้มันก็ดีอย่างมันก็ มันก็อยู่ถาวรเหมือนกันก็แล้วแต่บางทีชักออกไปกระถางยังอยู่แต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนอ่ะเราเราต้องย้ายป้ายด้วยเปลี่ยนกระถางต้องย้ายป้ายด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเราจะงงอ่ะหลังจากนั้นอ่ะเราก็เอามาแช่น้ำไว้เลยแช่น้ำไว้ก่อนให้เขาอิ่มน้ำก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็จะแช่ไว้ เนี่ยทำที่แช่ไว้อยู่เนี่ย แช่ลงไปเลยนะแช่ทิ้งไว้สักประมาณเอ่อ ครึ่งชั่วโมงก็ได้หรือว่า เอ่อสิบยี่สิบนาทีก็ได้แช่อย่างเงี้ยฮะ แช่ไว้เลยฮะแช่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ตู้เขาก็จะดูดน้ำขึ้นมาอันนี้อันนี้ตัววังน้ำเขียวเนี่ยผมทำเสร็จแล้ว นี่ผมแช่แช่ไว้แล้วนี่ฮะ อันนี้ตัววังน้ำเขียว นี่ฮะ ที่ผมได้มา ก็อนุบาลไว้ในตู้เอ่ออาทิตย์เอ้ยสองอาทิตย์นะแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นกระถางหกเหมือนกันชุดนี้ผมจะตั้งแม่พันธุ์หมดเลย อ่าตั้งเป็นแม่พันธุ์หมดเลยนี่ฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นี่ฮะ เห็นไหมพอเวลาแช่แล้วมันก็จะดึงขึ้นมาจะยุบไปนิดนึง นี่ฮะอันนี้คือกระถางหกนิ้วอืม แล้วก็จะเดี๋ยวไปใส่ตู้ไว้ เหมือนเดิมตอนนี้เต็มตู้แล้วเดี๋ยวต้องทำตู้เพิ่มแล้ว <laughs> ก็หันมาเล่นไอตัวบอนสีสนุกดีชอบมันเริ่มเริ่มชอบแล้วเพราะว่าอ่า เอฟเกือบทุกวัน <laughs> ก็ ลงไว้ในเพจบอนสีเนาะ ว่าไล่ F ตอนคืนบ้างตอนวันบ้างเอามาผ่าหัวเอง F หัวบ้าง อ่า F ต้นบ้างที่เราไม่มีสายพันธุ์ที่เราไม่มีก็ส่วนใหญ่ผมจะ F ที่ผมมีมีเนี่ย จะเป็นหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งต้น แล้วก็รอให้เขาโตแล้วก็แยกหน่อบ้างผ่าหัวบ้าง รอผสมเกสรบ้างก็ใช้เวลาอยู่ ห้าหกเดือนเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ค่อยๆทำเวียนไปเรื่อยๆฮะถึงถึงเขาจะออกมาแบบ ให้เราได้เอ่อยังไง มีแบ่งปันได้อย่างเงี้ยฮะเนี่ยผมก็ได้มาในนามชื่อลำดวนอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นเขากัดสีสวยอันนี้ผมก็เดินตามตลาดนัดเจอแล้วก็เก็บมาเผื่ออนาคตเนี่ยอ่าเอามาเป็นแม่พันธุ์หรือเป็นพ่อพันธุ์ได้เพราะเม็ดสีเขาจัดอันนี้อยู่ที่เราจะมาแต่งเติมแล้วบางทีอันนี้ยังมีป้ายนิดหน่อยอ่าป้ายเขียวนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ดูฟอร์มเขาดูสีเขาอยู่ที่เราชอบ แล้วอนาคตเนี่ยเราอาจจะมาผสมทำพันธุ์เองก็เป็นลูกไม้ใหม่ออกไปเรื่อยๆตรงนั้นอาจจะผสมข้ามสายพันธุ์บ้างก็อันนี้มันก็มีหลายแนวทางเนาะก็อยากให้ทดลองของอย่างของผมผสมตัวมหาชนกผมทำทำคลิปไปแล้วแต่ เสียงมันหายเพราะผมใช้ไมค์ตัวนี้มันเลยหมดหมดเลย หมดหมดแบต <laughs> ลองลองดูเสียงมันหายเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปพากพากสักครึ่งหนึ่งมันจะมีเสียงอยู่ครึ่งหนึ่ง เอ่อมหาชนกตัวนั้นนะผมได้เกสรตัวผู้เอ่อน่าจะเป็นปีกกินรี มันก็แดงอยู่แล้วมหาชนกมันแดงอยู่แล้วแล้วเผอิญเนี่ยผมลองเก็บ ตัวพญาจงอางเกาะช้างด่างไว้เกสรที่เขาบานนะที่ผมได้ผสมแล้วมีเกสรตัวผู้อยู่ได้เก็บนิดนึงแล้วก็เลยเอาไปในถุงอะ กวนกันเลยแต่แต่ไม่ได้ทำคลิปแต่ว่าทำคลิปตอนตอนป้ายมหาชนกอย่างเดียว ก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเพราะตอนนี้เกสรตัวผู้ของมหาชนกเริ่มเขียวแล้วแต่ตัวด้านล่างเกสรตัวเมียเนี่ยยังแลสดชื่นอยู่ อ่าก็ต้องลุ้นแต่ถ้าติด ไม่รู้ว่ามันจะมีเชื้ออ่าจงอางด่างของ เอ่อเกาะช้างอยู่หรือเปล่าอ่าในในในเม็ดพันธุ์ของตัวมหาชนกตรงนั้นนะอ่าลูกผมก็มีหนึ่งหนึ่งต้นได้ทำคลิปไปแล้วแล้วก็ได้เอ่อแบ่งปันกับทางอ่า เอฟ ซี หรือว่าทางพี่ที่ตราดทางครูครูที่ตราดไปแล้วเขาก็ สั่งของผมไปแล้วต้นหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปส่งวันเสาร์เขานัดรับวันเสาร์ อ่าก็อันนั้นก็เป็นต้นแรกของสวนผมเหมือนกันก็ที่ได้แบ่งปันไปให้ ทางคนที่ชอบบอนเก่าๆบอนโบราณบอนใหม่ๆอะไรแล้วแต่ก็ผมกะว่าอันนี้น่าจะเป็นตัว งานอดิเรกของผมหนึ่งตัวแล้วก็อยู่ยาวก็คืออาจจะเป็นงานประจำของผมไปเลยในอนาคตคู่กับสวนทุเรียนแต่ผมผมว่ามันสนุกดี บอนมันไม่ได้มี เอาจริงมองไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีมูลค่า ทางตัวเงินมากแต่มีเป็นมูลค่าทางจิตใจแต่ทีนี้บางตัวเนี่ยมันทำยากหายากเนี่ยมูลค่าทางตัวเงินมันก็สูงขึ้นไปเองแต่นี้มันขึ้นอยู่กับคนด้วยที่ชอบด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเอ่อจะชอบทุกคนเพราะบางคนก็ไม่ใช่ชอบบอนบางคนก็ชอบรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถ อันนี้แล้วแต่แต่ว่าอ่าอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันตรงเนี้ย อ่าอย่างกระแสเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยอ่าบอนอาจจะราคาต่ำผมมองว่าเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยากเก็บสะสมก็ ราคามันอาจจะตกหน่อยเราก็มาเก็บสะสมได้อันนี้ก็แล้วแต่แนวทางนะแต่ว่าถ้าอ่ามัน คือถามว่าอ่าบางตัวเนี่ยบางบางตัวเนี่ยทำจำนวนช้ายากมากบางตัวใช้เวลา หกเจ็ด เดือน การขายเนี่ยบางทีเนี่ยขายไปเนี่ยมันก็คนที่ซื้อไปก็มีเน่าบ้างแล้วผมซื้อเองแรกยังเน่าเลยเอามาเลี้ยงอะไรยังเน่ามั่งลงหัวมั่งตายมั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาเอฟใหม่อย่างช่วงแรกผมดูในตลาดอ่ะรวยล้นฟ้าเนี่ยเยอะมากเลยในในตลาดตอนนั้นออกมาใหม่ๆพอสักช่วงหนึ่งขายไปกันหมดแล้วแม่ค้าขายหมดแล้วแล้วที่ใช้เวลาทำเนี่ยนานเริ่มหาย ในตลาดเริ่มหายเริ่มมีน้อย ราคาก็ยังอยู่ทรงๆแต่ก็จะขายง่ายขึ้นบางทีก็จะขายง่ายขึ้นถ้าถ้าคนมองโอกาสแต่ผมว่าตัวรวยอย่างรวยล้นฟ้าเนี่ยชื่อเขาอาจจะคือชื่อเขาเป็นมงคลอยู่แล้วบอนเขามันก็สีจัดสวยอยู่แล้วยิ่งแก่ยิ่งอะไรเนี่ยสีมันจะจัดเยอะขึ้น ผมว่ามันสวยมากเลยอย่างอย่างต้นเนี้ยเนี่ยฮะอันนี้ของผมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อันนี้นะฮะรวยล้นฟ้าผมนะฮะสวยมากเลยไม่ใช่ <laughs> นี่ฮะ อ่ะนี่ฮะตัวรวยล้นล้นฟ้าของผมเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ย ผมได้มาในราคาเอ่อหลัก สองเค สองจุดห้าเค ต้นนั้นเป็นต้นแม่เป็น รวยล้นฟ้าของลุงเขาเลี้ยงอยู่เป็นปีฮะเป็นเกือบสองปีที่เขาเลี้ยงใหญ่กว่านี้นะ ใบจะใหญ่แล้วจะจะใบแก่แล้วผม ตัดสินใจ ที่เอามานะผ่าผ่าหัวเลยล้มจอมเลย <laughs> เหลือสองใบแล้วเนี่ยเพิ่งขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ออกมาอยู่ประมาณนี้นี่ฮะ แต่ผมล้มจอมได้หัวเนี่ยโหผ่าไปว่าประมาณ ห้าหกสิบเขี้ยวแล้วขึ้นเกือบหมดเลยห้าหกสิบชิ้น ขึ้นขึ้นค่อยๆทยอยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เอ่อมีลูกเนี่ยสองสามใบแล้วก็มีอันนี้นะตัวรวยล้นฟ้าแต่ผมยังไม่ได้แบ่ง อันนี้จะเป็นกระดูกเขียวฮะมันจะมี รวยล้นฟ้ากับกระดูกขาวอีกแล้วก็กระดูกเขียวแต่แล้วแต่คนชอบแต่ผมชอบกระดูกเขียวมันแลทะมึนดีแล้วก็แดงไม่ไม่แป๊ดมากนะแต่ว่ามันแดงแบบเหลือบๆอ่าพอเวลา แก่จัดๆนะฮะแดงเหลือบมากเลยสวยผมผมว่ามันสวยชอบ แต่เดี๋ยวจะหาตัวรวยล้นฟ้ากระดูกขาวมาเอาไว้ เผื่ออนาคตเอามา featuring กันผสมกันดูว่าไอ้สองตัวเนี่ยถ้าผสมกันแล้วรวยล้นฟ้าเข้ารวยล้นฟ้าผสมกันเองเนี่ยลูกออกมาจะเป็นประมาณไหนอ่าหรือว่าอาจจะมี เอฟ ซี มีเพื่อนๆมีอะไรที่ มีอยู่แล้วอาจจะมีดอกมีอะไรก็ลองผสมดูนะผมว่าจะได้มาแบ่งปันอ่าบอนใหม่ๆออกมาสายพันธุ์ใหม่ๆอ่าลายใหม่ๆออกมาให้มันแบบไม่น่าเบื่อไม่จำเจก็ไปเรื่อยนะบางทีอาจจะผสมรวยล้นฟ้าเอา ตัวลูกไม้ด่างเข้ามาเนี่ยอย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยขุนศรี ขุนศรี ขุนศรีวิชัยอ่ะ อ่าเขาด่างอยู่เขาด่างป้ายแดงนะป้ายแดงเขียวอย่างนี้นะ เราอาจจะมาผสมกับแต่ถ้าเขามีดอกนะเรามาผสมกับรวยล้นฟ้าเนี่ย เอารวยล้นฟ้าเป็นแม่เอาขุนศรีเป็นพ่อเนี่ยอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่ดอกมันออกมาพร้อมกันเนี่ย เวลาลูกออกมาเนี่ยผมว่ามันน่าจะป้ายออกไป น่าจะเป็นรวยล้นฟ้าที่ป้ายอีกอะไรอีกนะมันก็ แล้วแต่อย่างที่ อาจารย์ดังๆเขาได้ทำกันนะลูกไม้ใหม่ๆอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยเขาของลูกไม้ของอาจารย์ปอเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช่หรือเปล่าเพราะว่า ผมได้มาจากคนซื้อที่ตราดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพชรจอมทอง แต่ดูดูมันก็ คือแบบ ดูหูใบมัน ไม่รู้ดิหูใบมันยังไม่ลึกนะธรรมดาหูใบมันจะถึงถึงตรงนี้เลยผมดูในตัวเพชรจอมทองทั่วไปอ่ะเลยชักงงๆแล้ว มันใช่หรือเปล่าไม่รู้ต้องดูฟอร์มจัดตอนมีดอกว่ามันจะใช่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็น่าจะโดนหลอกขายเป็นลูกไม้แต่มันก็สวยอยู่อันนี้ก็แล้วแต่เรา มันก็สวยอยู่นะอ่าแต่เนี่ยชื่อ เขาชื่อในนามเพชรจอมทอง <laughs> ที่ได้มาก็ไม่รู้จริงไม่จริงยังไงไม่รู้ก็มันบางทีมันแล้วแต่อีก อ่ะเราก็ต้องมาดูกันฮะมันก็มีหลายอย่างผมว่ามันก็สนุกดีสำหรับบอนสี อ่าก็ ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะอันนี้เป็นคลิปอ่า เปลี่ยนกระถาง เนี่ยเปลี่ยนกระถางสี่ เป็นกระถางหกก็ใช้ดินอ่าบ้านๆผสมกับ ใบก้ามปูนิดหน่อยแล้วก็พ่นฮอร์โมนลงไปนิดหน่อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองรอบๆแล้วก็เดี๋ยวมารอเวลาเขาเติบโต ใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพราะว่าบอนมันก็ใช้เวลานานมันเป็นพืชหัวแต่ว่าถ้าเวลาหัวใหญ่แล้วโต ขึ้นมาหรือว่าได้ลงหัวไปแล้วถ้าหัวเขาใหญ่นะลงหัวไปแล้วแล้วใบใหม่ออกมาเนี่ยหูใบจะกัดสีสวยมากแล้วเร็วบ้างแล้วใบจะใหญ่มากเลย เนี่ย ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์แบ่งปันได้นะตรงนี้ฮะผมก็อยากทำเก็บไว้เบื้องต้น ให้ทาง เอฟ ซี หรือทางมือใหม่หรือว่า กลุ่มที่อยากเข้ามาเรียนรู้ในในบอนสีหรือกลุ่มทุเรียนอะไรเงี้ยบางทีดูทุเรียนช่องผมอยู่แล้วหรือมาเจอ บอนสีเนี่ยอาจจะ เข้ามา ดูมาหาแนวทางเนี่ยอาจจะมาเจอช่องผมแล้วก็เอาไปแบ่งปันได้ไปทำเป็นแนวทางได้อันนี้ก็ยังไงก็ฝากไว้อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างก็ยังไงก็ ยังไงอยากอยากทำเก็บไว้เนาะตรงนี้ส่วนหนึ่งก็เผื่ออนาคตฮะฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ